สวัสดีครับหมูกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้ก็ เวลาจะหกโมงครับผมก็นี่ครับมาอัปเดตเวฟร้อยห้าของลูกชายครับผม ก็ ของแต่งก็มีโฉครับสวิงอาร์มเดิม ท่อเดิมครับนานะ อาศัยว่า ทรงซิ่งครับ ร้อยยี่ห้า อาร์ ครับผม ขอบเดิมครับลงยางเฉยๆครับนานะ ครับเวฟร้อยยี่ห้า สีเขียวครับผม โหลดต่ำ ทรงซิ่งครับ ขอบเดิมครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับผม ขอบเดิม แต่ลูกมันไม่เดิม นั่นนะ โอเคครับผม สไตล์วัยรุ่นจ้าบ โหลดต่ำครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไปในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมก็สวัสดีครับ